สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับมีแอปดีๆมานำเสนอครับซึ่งแอปนี้ชื่อว่า Adpocket นะฮะซึ่งเราจะได้เงินจากแอปนี้ก็ต่อเมื่อเรามี point นะครับเพื่อไว้แลกเป็นเงินจริงนะฮะอ่ะ ดูครับว่าตัวแอปเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ยเราจะได้ สี่สิบ point เพื่อมาแลกเงินนะฮะแต่ผมไม่มีพื้นที่ว่างพอนะฮะที่จะโหลดแอปเข้ามานะครับผมเลยขอเลื่อนไปทางขวาก่อนนะครับผมเพื่อเข้ามาดูแอป adpocket นะครับว่ามีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับ ข้อดีของแอปนี้คือไม่เสียตังค์และโหลดฟรีแถมได้ตังค์อีกด้วยนะครับ อ่ะนะฮะเรามาดูกันเลยนะครับว่าทำไมถึงได้ตังค์นะครับ อ่ะรอโหลดสักครู่นะครับอ่ะตอนนี้ผมมี point อยู่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด point นะครับซึ่งขั้นต่ำในการแลกนะฮะคือเจ็ดร้อย point จะได้ยี่สิบบาทนะฮะ และก็ สามพัน นะฮะ สามพันหกร้อย point จะได้สามร้อยบาทนั่นเองนะฮะแต่เรามาดูในส่วนอื่นก่อนดีกว่านะฮะนี่ฮะเวลาได้แต้มนะฮะ คุณอยากได้แต้มเท่าไหร่คุณก็มาโหลดตรงนี้เลยนะครับมันจะมี กิจกรรมดีๆเพื่อมาแจก point เราเรื่อยๆนะฮะเราก็แค่โหลดไปตามที่เขาให้มานะฮะ โหลดแล้วเข้าใช้งานแป๊บเดียวแล้วก็ลบทิ้งก็ได้ฮะแล้วแต่คุณเลยฮะ อ่ะนะฮะ แล้ววิธีหาแต้มอีกต่อไปนะฮะผมมีวิธีหนึ่งนะฮะ นี่ฮะชวนเพื่อนฮะคุณเล่นเฟซคุณก็เออกดคลิกไปที่ไอคอนรูป Facebook นะครับเพื่อชวนเพื่อนแล้วก็ถ้าอยาก ถ้ามี ไลน์คุณก็ได้ทั้งสองนะฮะ Twitter ก็ได้ฮะอีเมลก็ได้ฮะ เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะฮะ ถ้าใครอยากเป็นลิงก์เลยก็ได้ครับกดตรงนี้ฮะ copy link นะฮะอ่านี่ครับมันจะขึ้นว่าคัดลอก โพสชวนเพื่อนนะฮะแล้วคุณก็ ไปวางให้เพื่อนๆนะครับเพื่อกดเข้ามาโหลดนั่นเองนะฮะ เอ่อตัวของแอปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะอ่ะอย่าลืมนะครับคุณถ้าคุณอยากได้ข่าวสารดีๆจาก adpocket ก็อย่าลืมไปโหลดบ้างนะฮะนี่ฮะ กดดูข่าวสารได้เลยนะฮะ ผมขอผ่านก่อนแล้วกันนะฮะนี่ฮะ แจ้งเตือนนะฮะนี่ฮะ กดติ๊กไว้ก็ดีนะฮะเพื่อรับข่าวสารของแอปนะครับว่ามีกิจกรรมดีๆมานำเสนอหรือเปล่า นะฮะ นี่ครับผม แอป adpocket ก็มีประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆนะครับไปโหลดแล้วก็เอามาเล่นนะฮะ อ่านะครับเป็นวิธีหาแต้มที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เวลาว่างนะครับ ได้ตังค์ฟรีนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ